สวัสดีค่ะ พี่จอยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy วันนี้พี่จอยได้ของใหม่เข้าร้านนะคะ วันนี้เป็นโต๊ะ โต๊ะเก้าอี้ที่พี่จอยสั่งทำนะคะ เป็นโต๊ะเก้าอี้ไม้นะคะ วาววับถูกใจมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า เพื่อนของคุณเฮียนะคะ เขา เอาไม้ให้นะคะ เราก็ไปจ้างให้ช่างเขาทำมานะคะ วันนี้เขามาส่งแบบนี้เลยนะคะ สองตัว ได้โต๊ะสองชุดนะคะ สองชุด สังเกตเก้าอี้ไหมคะ เก้าอี้จะเป็นเก้าอี้แนว แบบว่าตามใจฉันนะคะ พี่จอยก็เอาแบบนี้เลยนะคะ แบบกว้างๆแบบนี้เลยเก้าอี้นะคะ ก็จะเป็นเอามาทำเป็นโต๊ะเล็กๆได้อีกนะคะ แต่ว่าเราก็เอามานั่งได้นะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ ของใหม่นะคะ ของใหม่วันนี้เงาวับเลยนะคะ อ่า ออกมาสวยงามถูกใจมากๆเลยนะคะ รูปแบบก็คือง่ายๆนะคะ ง่ายๆ แต่ว่าคลาสสิกนะคะ ง่ายๆ ก็คือไม่ ไม่ต้อง อะไรมันมากมายนะคะ ไม่ต้องมีเหลี่ยมมีมุมมากมาย เพราะว่า อ่า การทำความสะอาดก็จะได้ไม่ยากนะคะ ก็คือแบบเรียบๆ แต่ก็ดูหรูนะคะ หรูดีเหมือนกันนะ อ่า เพื่อนๆดู สองชุดนะคะ สองชุด ค่าทำเก้าอี้ ค่าทำก็ แค่ห้าร้อยบาทนะคะ ค่าทำโต๊ะก็แปดร้อยบาท แปดร้อยบาท แล้วก็ ไม้ของเรานะคะ เพื่อนๆจ๋า สวยนะคะ มองมุมไหนก็สวยคลาสสิกดีนะคะ วันนี้พี่จอยถอยออกมาใหม่ๆเลยนะคะ สองชุดนะคะ เพื่อนๆจ๋า แบบนี้เลย เพื่อนๆดู เก้าอี้นั่งได้อ๋อเต็มเลยนะคะ นั่งได้เต็ม เรียกว่าสะดวกสบายนะคะ สวยงามทีเดียว สองชุด สองชุด ถ้าเรา เอ่อ คิดค่า ค่าไม้ด้วยราคานี้ไม่ได้นะคะ อันนี้พอดีเป็นไม้ของเพื่อนเขาให้มานะคะ เราก็ให้เพื่อนไปบ้าง ค่า ค่าไม้นะคะ เขาจะไม่เอา แต่เราก็ให้เขาเนาะ เป็นสินน้ำใจนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถอยออกมาวันนี้เองนะคะ สดๆร้อนๆนะคะ สวยงามคลาสสิก ถูกใจพี่จอยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า สองชุดนะคะ สองชุด แต่พี่จอยก็ไม่ทราบว่าไม้อะไรนะคะ อ่า ก็เลยมาดูที่ อ่า บอนสีบ้าง <laughs> มุมหลังบ้าน มุม มุมบอนสีนะคะ จะประมาณนี้ อืม อันนี้เป็นมุมพี่จอยนะคะ พี่จอยชอบมาก พี่จอยชอบมาก จะมา อ่า ชื่นชมบอนสีทุกวี่ทุกวันเลยนะคะ อยู่ตรงนี้ชอบ ชอบมุม มุมนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ที่เพื่อน อ่า เพื่อนๆที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกริ๊งๆ แล้วก็กดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมคลิปต่อๆไปด้วย วันนี้คำพูดคำจาไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าพี่จอย พี่จอยมาร์กหน้าอยู่นะคะ ตอนนี้ ก็ ก็ ก็เลย ก็เลยพูด พูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆจ๋า สวัสดีค่ะ
เนี่ย